จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรนะแล้วก็ มีเป็นน้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะ ไม่มีธาตุลมนะแล้วก็เป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะนี่ไม่มีธาตุลมอย่างเดียวนะ แต่ว่าเด่นๆนะมีเป็นChariot กรกฎนะแล้วก็ราศีตุล Justice นั่นเองนะ Justice อันนี้นะเหมือนเขา กำลังชั่งใจอยู่นะคิดบางสิ่งบางอย่างอยู่นะอยากกลับไปเป็นครอบครัวเหมือนเดิมหรือเปล่านะนึกถึงช่วงที่มีความสุขกัน10ถ้วยเลยนะ Knight of Wands นะจะมีการ action หรือการเดินทางนะแต่ว่าสิ่งที่เขาให้นะเขาน่าจะยัง เล็กๆยังเด็กอยู่เลยนะ Page of Pentacles นะเขาน่าจะเด็กกว่าคุณนะแต่ว่าความ ที่คุณเคยทำให้เขานะหรือช่วงที่เคยอยู่ด้วยกันนะหรือเคยติดต่อพูดคุยกันก็ตามนะ10ถ้วยเลยนะมีความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ครบร้อยเลยนะ Knight of Wands ตอนนี้เขายังเหมือนไปเรื่อยๆนะแต่ก็เป็นไพ่การเดินทางที่คิดจะเริ่มจะทำอะไรมี action แล้วนะ Justice เหมือนกำลังปิดตาแล้วก็ถามใจตัวเองอยู่นะกำลังพิจารณาอยู่นะว่าเอาไงดีนะคืออยากจะให้ความยุติธรรมนะโดยที่ไม่มองสิ่งอื่นสิ่งใดนะใช้ใจคิดเพราะว่าเอาผ้าปิดตานะอยากจะให้ความยุติธรรมหรือทำสิ่งที่ถูกต้องก็ได้นะ The Fool ตอนนี้นะเขาน่าจะเป็นอิสระนะถ้าไม่ใช่ แยกย้ายกันไปแล้วนะเขา กำลังไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่นะหรือเขาให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะตรงนี้ก็อาจจะ ถ้าในเรื่องการงานนะเขายังคงคิดว่างานที่เขาทำนะ ยังไปได้ดีอยู่นะคะหรือ หมายถึงการ ทำงานในความสัมพันธ์ก็ได้นะยังอยู่นะแต่ว่าเขาเป็นคนรักอิสระไม่ผูกมัดนะถ้าไพ่ The Fool นะ ส่วนใบนี้นะนี่คือ10เหรียญเลยนะโอ้ เขารู้สึกกับคุณค่อนข้างดีนะทั้ง10ถ้วย10เหรียญนะ10เหรียญนี่คือนอกจากหมายถึงเขามีความมั่นคงผูกพันกับคุณแล้วนะ อาจจะยังรู้จักกันไม่นานหรือรู้จักกันนานแล้วก็ได้นะแต่มีความรู้สึก ผูกพันมั่นคงนะแล้วก็รู้สึกดีกับคุณเต็มร้อยเลยนะแต่ เหมือนมีการบล็อกปิดกั้นหรือว่ามีอุปสรรคมีคู่แข่งมีปัญหาที่ถาโถมเข้ามานะแล้วเขาพร้อมที่จะเอาไม้ที่อยู่ในมือนี่นะตีสิ่งที่พุ่งเข้ามาหาเขานะในการป้องกันตัวหรือตั้งรับปัญหาหรือคู่แข่งอะไรที่เข้ามานะเพื่อที่จะมามอบถ้วยนะสำหรับความรักครั้งนี้นะเขาเป็นPage of Cup นะแล้วก็มี Page of Wands นะเรียกว่ามีทั้งความรู้สึก emotion แล้วก็ มีไม้ด้วยนะก็อยากคุยด้วยนะความจริงใจก็มีนะแต่เป็นระดับเด็กเลยนะเพจ3เพจเลยนะเพจ ไม้เพจถ้วยเพจ เหรียญนะคะ แต่การ action นี่เป็นระดับ Knight เลยนะดีขึ้นมาหน่อยนะ ส่วนตรงนี้นะก็เป็น King เลยนะ King Pentacle นะนิ่งเหลือเกินนะ หรือหน้าตอนนี้นะเหมือนกับว่า ถ้าไม่ใช่สองคนนี้นะก็ King เหรียญนะเป็นผู้ใหญ่โตหน่อยนะการเงินการงานอาจจะดีมั่นคงนะเพราะว่า แต่คนนี้น่าจะรู้จักกันมานานแล้วนะหรือว่าผูกพันกันมานานแต่ว่า มาช้านะช้ามากๆเพราะมันเป็นเหรียญนะถ้าเป็นคิงเหรียญนะคือนิ่งนะสายเปย์10เหรียญเลยนะเงิน100,000ถึง10 ล้านนะ เงินดีเหลือเกินนะคนนี้แล้วก็ มีการ action ด้วยนะ ก็เหมือนกับว่ามองได้หลายมุมนะแล้วคนนี้ก็ถ้าเกิดว่าเขาเดินทางอยู่นะ เป็นไพ่อุปสรรคนะอย่างอันนี้นะถ้ากลับมาเป็นครอบครัวก็ต้องมีการยื้อแย่งต่อสู้หรือว่ามีการเดินทางมาหานะเป็นการ action หรือการที่เขาต้องออกโรงนะนี่คือเป็นการ action นะเป็นคนในเครื่องแบบได้นะคนต่างชาติได้นะแล้วก็เด็กอีกคนนึงนี้นะ เขา น่าจะยังรู้สึกอยู่นะก็มีทั้งเหรียญทั้งถ้วยแล้วก็ไม้นะอย่างที่บอกอันนี้เป็น passion นี้เป็น emotion นะนั่นเป็นความมั่นคงนะแต่คนนี้ดูมั่นคงกว่ามากนะ ถ้ามองเป็นสองเส้น สองคนนะคนนี้เหรียญเยอะเหลือเกินนะแต่อยู่ที่ว่า คุณชอบแบบไหนนะหรือไม่ก็คือรวมๆคือตัวเขาทั้งหมดนะพัฒนานะจากเด็กขึ้นมาเป็นเหรียญก็ได้นะแล้วแต่ว่ายังไงสักวันหนึ่งเขาก็จะต้องออกไปเผชิญโลกเองนะแล้วก็เข้าใจใน สิ่งที่เขาต้องทำแล้วก็กลับมานะเพราะว่ามีเป็น10ถ้วยกับ10เหรียญนะก็คือมีความมั่นคงเขาอาจจะอยากมา หาความสุขนะสบายใจนะคืออยู่กับคุณก็อาจจะรู้สึกสบายใจกว่านะโดยที่ให้ความยุติธรรมใช้ตาชั่งถามใจตัวเองอยู่นะถึงได้เอาผ้าปิดตานะแต่ตอนนี้มีปัญหามีคู่แข่งหรือมีอะไรเข้ามานะเขาต้อง ตั้งรับนะ7ไม้นะแล้วก็มีชายออดนะเพื่อที่จะให้ได้สิ่งนี้กลับมานั่นก็คือ10ถ้วยนั่นเองนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้